สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีอยู่ สี่ วันค่ะ ได้แก่วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีเถาะ ตรงกับวันฉัตรมงคลด้วยค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม แรม แปด ค่ำ เดือน หก ปีเถาะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม แรม สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีเถาะ และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ขึ้น แปด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีเถาะค่ะ ความดิ้นรนเพื่อให้ได้สมดังความปรารถนาต้องการ มิใช่ความสุข มิใช่ความสงบ แต่เป็นความทุกข์ เป็นความร้อน เป็นความวุ่นวาย มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่ทั้งชีวิตไม่ได้พบความสุขความสงบเลย เพราะมัวปล่อยให้ใจเป็นทาสของความโลภ ไม่รู้จักทำสติพิจารณาให้เห็นโทษของความโลภ แล้วพยายามละเสีย ดับเสีย คำสอนของสมเด็จพระสังฆราชค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ